ค่ะเปิดประชุมนะคะประจำวันที่ 18 มีนานะคะก็เมื่อวันศุกร์นะคะ KSL ก็ประกาศงบออกมานะคะไตรมาส1ก็คือเขาปิดงวดไม่เหมือนบริษัทอื่นนะคะก็คือปิดไตรมาส1เนี่ย อ่อนลงนะคะในเชิงของผลประกอบการเนี่ยก็ตามราคาน้ำตาลที่ลดลงนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่า quarter 1เนี่ยกำไรสุทธิออกมาแค่375ล้านนะคะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดไป 13% แล้วก็ QQ ลดไป 17% นะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือทั้งปริมาณและราคาเนี่ยลดลงไปนะคะราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 17.50 บาทเท่านั้นนะคะต่อกิโลกรัมนะคะแต่เทียบ QQ เนี่ยก็ ดีขึ้นนะคะปริมาณขายเพิ่มขึ้นแต่ว่าราคาก็ลดลงนะคะ ตัวที่ ส่งออกตัวที่ขายค่อนข้างเยอะมากก็คือในเรื่องของเอทานอลนะคะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ 60% นะคะอยู่ที่ quarter 1เนี่ยอยู่ที่32ล้านลิตรนะคะราคาอยู่ที่ประมาณสัก 19.7 นะคะ ในส่วนไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะเนื่องจากมีการขยายบ่อพลอยในเฟส2นะคะทำให้ปริมาณการขายมากขึ้นนะคะราคาก็ทรงๆนะคะ ในส่วนของตัว โดยรวมเนี่ยยอดขายลดลงไป 11% นะคะอยู่ที่ 4,416 ล้านนะคะราคาน้ำตาลที่ลดลงนะคะประกอบกับการดำเนินงานในธุรกิจบางธุรกิจเนี่ย มีกำไรที่ลดลงนะคะก็ทำให้มาร์จิ้นลดไปด้วยนะคะเหลือเพียง 22% เท่านั้นนะคะค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารลดลง 29% นะคะเนื่องจากปีที่ผ่านมามีค่าใช้จ่ายพิเศษนะคะของเครื่องจักรที่บ่อพลอยมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะQQ เนี่ยเพิ่มขึ้นมีค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการขาดทุนจากการลดมูลค่าสินค้าลงนะคะ แนวโน้ม quarter 2 quarter 3เนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะเทียบ QQ นะคะเนื่องจากว่าในช่วง Q2 Q3 เนี่ยก็จะมีการส่งออกน้ำตาลมากขึ้นนะคะแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากราคาน้ำตาลที่อ่อนลงไปบ้างนะคะแต่ว่าคาดว่าจะได้ธุรกิจปีนี้เนี่ย ธุรกิจที่จะเป็น ตัวเด่นๆนะคะของ KSL ก็คือไฟฟ้ากับเอทานอลนะคะ ผลประกอบการที่ออกมานะคะยังคงประมาณการไว้ดังเดิมนะคะก็คือ ยอดขายเทียบกับปีที่แล้วลดลงไป 6% นะคะอยู่ที่ 24,999 นะคะสมมติฐานก็คือปริมาณการขายเพิ่มขึ้น 5% นะคะราคาเฉลี่ย 23 เซนต์ต่อปอนด์นะคะโดยอย่างอนท.ตอนนี้ก็คือทำไปประมาณ 50% นะคะในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยปริมาณการขายก็คือ 270,000 เมกะวัตต์อาวนะคะราคาประมาณสัก 3,300 นะคะแล้วก็ปริมาณการขายเอทานอลก็คือ 96 ล้านลิตรนะคะ แล้วก็ กำไรสุทธิเนี่ยก็คือ 2,144 ล้านบาทลดลงไป 9% นะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวหลักๆของตัวราคาน้ำตาลเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยถ่วงต่อราคาหุ้นนะคะให้ไม่ไปไหนได้มากนะคะแต่หากเทียบกับราคาปัจจุบันของ KSL เนี่ยต้องบอกว่าซื้อขายบน P ค่อนข้างถูกนะคะเพียง 10 เท่าเท่านั้นนะคะทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานก็คือ 16.80 บาทนะคะ
ก็มาต่อที่ TMB นะครับ รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนกุมภาพันธ์ออกมาแล้วนะครับ มีสินเชื่อกลับมาฟื้นตัวนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน 0.7% นะครับ โดยสินเชื่อเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากสินเชื่อ SME และสินเชื่อธุรกิจขนาดเล็กนะครับ โดยธุรกิจขนาดใหญ่ยังคงมีการชำระคืนอยู่นะครับ แต่น้อยกว่าเดือนก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การชำระคืนสินเชื่อจำนวนมากในเดือนก่อนนะครับทำให้สินเชื่อของ TMB ยังคงหดตัวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสิ้นปี 55 1%นะครับ จากเดือนก่อนที่มีการหดตัว 1.7% ถึงแม้ว่า TMB จะเริ่มกลับมาสินเชื่อฟื้นตัวในเดือนกุมภานะครับ แต่ทางด้านเงินฝากยังคงเห็นการหดตัวลงอยู่นะครับ โดยเดือนกุมภา TMB มีเงินฝากหดตัวลงถึง 1.8% ทำให้เงินฝาก TMB หดตัวลงจากสิ้นปี 55 ไปแล้วถึง 2.3% นะครับ ซึ่งเงินฝากที่ลดลงส่วนใหญ่เกิดจากการถ่ายถอนเงินฝากจากรัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งเงินฝากที่ลดลงมากในเดือนนี้ ส่งผลให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากของ TMB เพิ่มขึ้นนะครับ มาเป็น 92% จากเดือนก่อนอยู่ที่ 90% จากการที่ TMB นะครับมีนโยบายในการเร่งลด NPL และเร่งปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้า SME และลูกค้ารายย่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เราคาดว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของ TMB จะปรับตัวดีขึ้นเป็น 2.8% จาก 2.6% ในปีก่อนนะครับ และคาดว่า TMB จะมีการลดระดับการตั้งสำรองลงนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ เหลือ 4,000 ล้านบาทในปีนี้นะครับ จากปีก่อนที่มีการตั้งสำรองสูงถึง 8,800 ล้าน ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญนะครับ ที่ทำให้เราคาดว่าทางฝ่ายนะครับ คาดว่ากำไรสุทธิของ TMB นะครับ จะปรับตัวขึ้นจาก ปีก่อนนะครับ มากถึง 302% เป็น 6,500 ล้านบาทนะครับ จากปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 1,600 ล้านนะครับ จากข่าวที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีผู้สนใจที่จะซื้อหุ้นของ TMB อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แต่จะขายเมื่อผู้ต้องการซื้อตกลงกับทาง ING ได้เสียก่อนนะครับ โดยจากข่าวผู้ที่มีความเป็นไปได้ที่จะซื้อนะครับ คือธนาคารจากเกาหลีนะครับ และราคาเสนอซื้ออาจจะสูงกว่า 3 บาทนะครับ ในขณะที่ราคาขายกระทรวงการคลัง ต้องการขายหุ้นออกมาที่3.80 บาทนะครับ ซึ่งมองว่าราคาหุ้นของ TMB นะครับ จะปรับตัวสูงขึ้นในขณะนี้นะครับ เกิดจากการเล็งเก็งกำไรจากประเด็นดังกล่าวมากกว่าทางด้านปัจจัยพื้นฐานของ TMB เองนะครับ จากส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่เราคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นมากกว่าธนาคารอื่นนะครับ ประกอบกับผลประกอบการที่เติบโตขึ้นอย่างมากในปีนี้นะครับ เราปรับราคาพื้นฐานขึ้นไป 2.76 บาทนะครับ ถึงแม้ว่าจะรวมยิวจากเงินปันผลปี 56 นะครับ ที่คาดว่าจะมีการจ่าย 5 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ มียิวที่ 1.8% แล้วก็ไม่มีupside gain เหลือแล้วนะครับ เราจึงยังคงแนะนำถือนะครับสำหรับ TMB ต่อที่ KK นะครับ รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินในกุมภานะครับ เป็นสินเชื่อเติบโตดีเช่นเดียวกับทิสโก้นะครับ ที่มีการรายงานไปก่อนหน้านะครับ โดยเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน 1.4% ทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 55 แล้วนะครับ 2.9% นะครับ ค่าสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ยังน่าจะมาจากสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ที่ได้ประโยชน์จากโครงการรถยนต์คันแรกเป็นหลักนะครับ ในเดือนนี้ KK มีเงินฝากเพิ่มขึ้นถึง 3.3% นะครับทำให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากนะครับลดลงเหลือ 109% จาก 111% ในเดือนก่อนนะครับแต่เงินฝากที่เพิ่มขึ้นนะครับมาชดเชยเงินกู้ยืมที่ลดลงนะครับทำให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากรวมเงินกู้ยืมด้วยนะครับยังอยู่ที่ 93% จากการที่ภัทรนะครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแล้วนะครับและเป็นผู้รับประกันการจัดจำหน่ายกองทุน BTS GIF นะครับซึ่งมูลค่าการระดมทุนอาจจะสูงถึง 63,000 ล้านนะครับ เราจึงอยู่ระหว่างปรับประมาณการกำไรสุทธิจากเดิมนะครับที่คาดไว้ที่ 4,300 ล้านบาทนะครับและอยู่ระหว่างลบทวนราคาพื้นฐานนะครับและคำแนะนำนะครับจากเดิมราคาพื้นฐานเดิมที่ 65 บาทแล้วก็แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ KK ปิดประชุมสำหรับส่วนพื้นฐานครับ